สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Podcast Prosperous Invest Prosperous Mind เจริญลงทุนกับ Charoenjit ครับ ผม Charoenjit จันทรศิริ วันนี้เสนอเป็น episode ที่ 73 วันนี้ก็ได้ไปเห็นบทความหนึ่งครับในเว็บไซต์ Trading Setup Review นะครับ พูดถึงเกี่ยวกับการลงทุน สำหรับพอร์ตการลงทุนขนาดเล็กนะครับ พอร์ตการลงทุนขนาดเล็ก บางคนเนี่ยเพิ่งจะเริ่มลงทุนนะครับ หรือบางคนเนี่ยอาจจะ มีเงินลงทุนแหละครับ แต่ไม่มีเวลา ก็อยากจะลงทุนในสัดส่วนที่น้อยหน่อยนะครับ ก็ เริ่มลงทุนด้วย เงินลงทุนหรือว่าพอร์ตการลงทุนที่มีไซส์ขนาดเล็กนะครับ ก็ อาจจะทำให้รู้สึกว่า เมื่อพอร์ตมีขนาดเล็กเนี่ยเราก็รู้สึกว่าการโฟกัสหรือว่าการที่จะทำกำไร หรือว่าการที่จะโฟกัสเรื่องของการป้องกันการขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าเรื่องของโอกาสการลงทุนเนี่ยก็จะมีมุมมองต่างออกไป อาจจะมีความรู้สึกว่าไม่ได้เป็นการลงทุนที่จริงจังหรือว่า ให้ความสำคัญเท่ากับ การลงทุนสำหรับคนที่ลงทุนเต็มๆลงทุนเต็มตัว หรือว่ามีการ ใส่เงินลงทุนมาในการลงทุนในหุ้นเนี่ยจำนวนมากนะครับวันนี้เนี่ยเขาบทความนี้เขาก็ พูดถึง ข้อแนะนำหรือว่าข้อคิดนะครับสำหรับ ผู้ที่ ซื้อขายลงทุนด้วย พอร์ต การลงทุน ขนาดเล็กนะครับว่าจะสามารถทำให้เติบโตได้ยังไงในแนวคิดเหล่านี้นะครับ ก็มาถึงข้อแรกเลยนะครับก็ให้ มีการ มีมุมมองที่ถูกต้องสำหรับ บัญชีซื้อขายของเรา นะครับ แม้ว่า ตัวการลงทุนเนี่ยพอร์ตเราที่เลือกเนี่ยเป็นพอร์ตขนาดเล็กใช่ไหม แน่นอนไม่อาจจะทำกำไรที่จะเป็น กำไรก้อนใหญ่ๆได้หรือว่ามีเงิน กำไรก้อนใหญ่ๆได้ถ้าคิดเป็นตัวเงินนะครับดังนั้นแทนที่จะไปโฟกัสที่เรื่องของ การ ทำกำไรใหญ่ๆเนี่ยให้มาโฟกัสที่การรักษาเงินต้นหรือไม่ขาดทุนแทนอันนี้พูดถึงเรื่องแนวคิดนะครับให้มีมุมมองที่ถูกต้องสำหรับพอร์ตการลงทุนของเรานะครับจากที่มองเรื่องของการทำกำไรให้มามองเรื่องของการไม่ขาดทุนเป็นอันดับแรกนะครับเพราะฉะนั้นแทนที่จะมองเรื่องของตัวเงินนะครับเราจะมามองว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้เทรดแล้วชนะบ่อยๆหรือทำยังไงที่จะเทรดแล้วให้มี ความเสี่ยงในด้านขาลงเนี่ยต่ำที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นข้อแรกนะครับให้เรามีมุมมองที่ถูกต้องสำหรับพอร์ตการลงทุนของเรา อันที่2นะครับ ก็ให้ มองโฟกัสที่ข้อดีของการเป็นพอร์ตการลงทุนขนาดเล็กไปเลย นะครับไม่ต้องไปคิดแล้วว่าไอ้พอร์ตขนาดเล็กของเรามันอาจจะไม่มีผลกระทบหรือว่าสร้างความแตกต่างได้สักเท่าไหร่นะครับไม่ได้ไปมองอย่างนั้น แต่ว่าให้มองว่าโอเคแหละในเมื่อพอร์ตเรายังเล็กอยู่เราสามารถใช้ในการฝึกฝนได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ฝึกการฝึกวินัยในการลงทุนนะครับหรือว่าการวางแผนในการลงทุนให้ดีมากยิ่งขึ้นให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับก็ มีถ้อยคำบอกว่าข้อดีของการลงทุนใน พอร์ตการลงทุนขนาดเล็กเนี่ยก็คือเราจะรู้แล้วว่าโอ้โห จริงๆแล้วไซส์ของเราเนี่ยมันเทียบกับการเทรดเนี่ยมันแทบจะไม่ได้อะไรเลยแต่สิ่งที่ดีก็คือว่าเราต้องมีความระมัดระวังมากขึ้นมีความใจเย็นมากขึ้นต้องวางแผนมากขึ้นนะครับเพราะว่า พอร์ตการลงทุนมันก็เล็กอยู่แล้วนะครับมันถ้าเกิดเทรดไปเทรดมาแล้วมันหายไปเนี่ยมันก็คือเทียบได้ก็คือว่ามันก็แทบจะหยุดเทรดไปเลยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็คือ เพื่อจะรักษาเงินต้นนี้ เราก็ต้องมีความ โฟกัสมากยิ่งขึ้น นะครับเพราะฉะนั้น ข้อแรกนะครับเมื่อกี้ข้อแรกผ่านมาแล้วก็คือเรามีมุมมองที่ถูกต้อง กับพอร์ตการลงทุนขนาดเล็กอย่างที่2ก็คือให้เรายินดีหรือว่า ใช้ข้อดีของมันเลยในการที่เราจะฝึกฝนตัวเราให้ดีขึ้นนะครับอย่างที่3ก็คือการมีพอร์ตขนาดเล็กเนี่ยช่วย ลดความเสี่ยงในการ ลงทุนนะครับแน่นอนนะครับไซส์ของพอร์ตการลงทุนนะถ้าพอร์ตการลงทุนขนาดใหญ่ใช่ไหมครับหรือบางคนเนี่ยนอกเหนือจากพอร์ตการลงทุนขนาดใหญ่แล้วเนี่ยยังเอาพอร์ตการลงทุนเนี่ยเทรดเพื่อจะ นำผลกำไรเนี่ยมาใช้ในการใช้จ่ายด้วยนะครับแต่แน่นอนพอร์ตขนาดเล็กมันทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น การที่มีพอร์ตขนาดเล็กก็คือความเครียดในการลงทุนเนี่ยมันก็จะลดลงไปด้วย นะครับเพราะฉะนั้นก็ เราก็ถือว่าให้เราเทรดด้วยความเครียดที่น้อยลงนะครับแล้วก็ ใช้ พอร์ตขนาดเล็กของเราเนี่ยด้วยความสบายใจนะครับอย่างที่4ก็คือว่าพอร์ตขนาดเล็กเนี่ย ให้เราเอาไปใช้ ในการ leverage ได้แต่ว่าก็ใช้อย่างระมัดระวังนะครับบางคนเนี่ยขยับจากพอร์ตขนาดเล็กเดิมทีลงทุนในหุ้นนะครับบางคนลงหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยมันรู้สึกว่าเทรดแล้วมันยังแหมมันไม่ค่อยจะเห็นน้ำเห็นเนื้อเท่าไหร่เนี่ยขยับไปใช้เครื่องมือในตลาดที่มันมีนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ก็มี futures ใช่ไหมครับหรือว่า option ซึ่งก็มีความซับซ้อนขึ้นมาแต่ว่ามันใช้เงิน ลงทุนหรือว่า margin เนี่ยที่น้อยกว่าเราก็สามารถเลือกลงทุนได้แต่ว่าก็ต้องให้ใช้ด้วยความระมัดระวังที่จะไม่ overtrade จนเกินไป นะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งนอกเหนือจากการไปใช้เครื่องมืออื่นนะครับ อีกเครื่องมือหนึ่งก็คือเอาพอร์ตขนาดเล็กเนี่ยมาใช้ในการ day trading เอามาเทรด day trade เลยนะครับ เพื่อให้เงินลงทุนก้อนเล็กๆเนี่ยมันมี น้ำหนักสามารถเทรดขึ้นเทรดลง เล่นให้มัน มีจังหวะเข้าออก แล้วก็มีการสร้างโอกาสได้มากขึ้น แต่สุดท้ายแล้วก็วนกลับมาที่ว่าให้เราระมัดระวัง นะครับ สุดท้ายนะครับสำหรับพอร์ตการลงทุนขนาดเล็กนะครับ ก็ให้มองโลกด้วย ความเป็นจริงนะครับ ก็ จริงๆพอร์ตขนาดเล็กเนี่ยอย่างที่ได้เรียนไปนะครับ แม้ว่านักลงทุนหลายท่านเนี่ยจริงๆแล้วมี สินทรัพย์นะครับ มีเงินลงทุนที่พร้อมจะลงทุนเนี่ยจำนวนมาก แต่ว่าเอาเงินเข้ามาลงทุนในหุ้นเนี่ยจำนวนน้อย เพราะว่า อยากจะเป็นมือใหม่ก็ดี หรือว่าอยากจะฝึกฝนก็ดีนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ให้เราโฟกัสไปที่ว่าการลงทุนของเราเนี่ยในพอร์ตขนาดเล็กเราไม่ในพอร์ตขนาดเล็กเนี่ยเราไม่ได้มองที่เรื่องของการทำกำไร ให้ย้อนกลับมาดูเรื่องของ การที่ จะฝึกฝนตัวเองมากกว่า แล้วก็ไม่ได้มองที่การว่าจะเอาเงินไปทำนู่นทำนี่ หรือว่าแม้กระทั่งเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะแต่ว่าให้ย้อนกลับมามองว่าอ๋อเนี่ยส่วนนี้เป็นส่วนที่เราได้จัดสรรมาเรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะพัฒนา ความสามารถในการซื้อขายของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น การ ซื้อขายของเราเนี่ยแม้ว่าจะเป็นพอร์ตขนาดเล็กเนี่ยด้วยคำแนะนำเหล่านี้เนี่ยก็สามารถทำให้เรา ที่จะค่อยๆพัฒนา พอร์ตขนาดเล็กของเราเนี่ยด้วยแนวคิดที่ถูกต้องเนี่ยเพื่อที่จะพัฒนาไปเป็นพอร์ตที่ใหญ่ขึ้นได้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ทบทวนอีกครั้งนึงครับ อย่างแรกก็คือให้เรามีมุมมองที่ถูกต้องกับพอร์ตการลงทุนขนาดเล็กนะครับ พยายามไม่ให้ขาดทุนนะครับ ไม่ต้องไปมองเรื่องตัวเงินและมองที่ว่ารักษาไม่ขาดทุน แล้วก็อย่างที่2เนี่ยก็ให้ มี ให้เรา ในพอร์ตขนาดเล็กเนี่ยก็ให้เราใช้ในการที่จะฝึกฝน skill ฝึกฝนวินัย ฝึกฝนการวางแผนที่มันละเอียดยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เทรดไปด้วยความไม่เครียดนะครับ ลดความเครียดในการลงทุนไปด้วยพอร์ตขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ อาจจะใช้เครื่องมือในการ leverage บ้าง ไปใช้เครื่องมือของ future option หรือว่าไปใช้ในการ day trade นะครับ แต่ก็ต้องใช้อย่างเหมาะสม แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็มองด้วยความเป็นจริงนะครับ ทั้ง 4 ข้อที่พูดมาเนี่ยเรา ค่อยๆพัฒนาค่อยๆฝึก แล้วก็ค่อยๆสร้างโอกาสในการลงทุนด้วยพอร์ตขนาดเล็กกันค่อยๆเดินหน้าไปนะครับ ก็วันนี้ก็ถือเอามาฝากกันนะครับสำหรับ ผู้ที่ น่าจะมีหลายท่านนะครับที่มีพอร์ตขนาดเล็ก แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับว่าท่านมีเงินลงทุนน้อยหรืออะไร แต่ว่าก็คือแบ่งเงินลงทุนมาสำหรับพอร์ตในประมาณพอสมควรนะครับ แล้วก็แนวคิดเหล่านี้ก็จะถ้าเราฝึกฝนไปก็จะช่วยให้พอร์ตการลงทุนเราขยายเติบโตขึ้นนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ